4. สูตรน้ำผึ้งรักษาแผลให้หายได้เร็วขึ้น น้ำผึ้งมีคุณสมบัติในการต้านแบคทีเรีย โดยมีสารที่ชื่อว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ซึ่งเป็นสารต้านแบคทีเรียที่ดีเยี่ยม และที่พิเศษกว่านั้นก็คือ สารชนิดนี้จะช่วยกำจัดเชื้อโรคได้โดยไม่ทำลายเนื้อเยื่อ ด้วยเหตุนี้น้ำผึ้งจึงมีสรรพคุณในการรักษาบาดแผลได้ผลดี โดยมีวิธีการใช้ดังนี้ 1. ใช้ล้างแผล โดยใช้น้ำผึ้ง1ส่วน ผสมกับน้ำ9ส่วน จะล้างแผลวันละ2ครั้ง เช้าเย็น น้ำผึ้งมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ จะช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ 2. ใช้บำบัดแผลฝีมีหนอง วิธีใช้ ใช้หัวหอมแดง2หัว ตำให้ละเอียด ผสมกับน้ำผึ้ง แล้วพอกที่หัวฝี โดยน้ำผึ้งจะช่วยทำให้ฝีแตกเร็ว และหายได้เร็วขึ้น 3. ใช้บำบัดแผลเรื้อรัง วิธีใช้ ใช้น้ำเกลือหรือน้ำต้มสุกล้างแผลให้สะอาด แล้วใช้สำลีหรือผ้าพันแผลชุบน้ำผึ้งปิดบริเวณแผล ระยะแรกควรทำแผลวันละ2ครั้ง เมื่อแผลเริ่มแห้งดีจึงค่อยลดเหลือ1ครั้ง น้ำผึ้งจะช่วยให้แผลมีเนื้อใหม่ขึ้นมาเร็วขึ้น 4. ใช้บำบัดแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก ถูกท่อไอเสีย โดยใช้น้ำผึ้งที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว ทาที่แผล หรือใช้ผ้าพันแผลที่สะอาด ชุบน้ำผึ้งปิดแผลไว้ แล้วเปลี่ยนผ้าพันแผลทุกๆ 12 ชั่วโมง โดยน้ำผึ้งจะช่วยลดการหลั่งของน้ำเหลืองที่บาดแผล ลดอาการปวด ลดการติดเชื้อ ป้องกันการอักเสบ ทำให้แผลสมานกันได้เร็วขึ้น